เมื่อวาน dashboard หน้าตาเขาเปลี่ยนไป เมื่อวานตัวเลขเหรียญอะไรพวกนี้ไม่ขึ้น แต่ทีเนี้ยพอตกดึกมา เขาเริ่มกลับมานะคะ แล้วก็ วันนี้แม่กอบนะคะ ส่งมะขามเชื่อม มาให้พี่เปิ้ลเยอะมากนะคะ แม่กอบอยู่สีคิ้วขอบคุณแม่กอบมากนะคะ ที่ ส่งมะขามเชื่อมที่ทำเองกับมือสะอาดปลอดภัยนะคะ คือแม่น่ะทำขายตลอดอยู่แล้วอะค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะแม่มัดส่งอย่างดีเนี่ย มีน้ำเชื่อมเลี้ยงไว้ด้วยนะคะ แม่มัดแบบหนาแน่นมากทุกคนพี่เปิ้ลจะใส่กล่องนี้ไว้ก่อน นะแล้วก็จะแบ่งออกมา อันนี้มือล้างแล้วนะคะ จะเทลง มะขามเชื่อมแม่ประกอบของเรานะคะ สุดยอด สีสวยมากทุกคนแล้วฝักใหญ่มาก แทมารีน ฝักใหญ่มาก ดู เธอ อร่อยมาก คือ กรอบหวาน แทบจะไม่เปรี้ยวเลยเปรี้ยวนิดๆเนาะแต่ว่าอร่อยมาก เยี่ยม ทุกคนคะ แม่กอบจัดส่งทั่วไทย พี่เปิ้ลจะกินมะขามแล้วก็เล่าให้พี่ฟังด้วยนะคะว่า เมื่อวานระบบ Facebook เขาเปลี่ยนเนาะ แดชบอร์ดน่ะ อร่อย ต้องสั่งให้ได้เนาะ ไม่เสียใจเลยที่ได้กินมะขาม แช่อิ่มของแม่กอบนะ อร่อยมากคุณของจริง เมื่อวานแดชบอร์ดหน้าตาเขาเปลี่ยนไป เมื่อวานตัวเลขเหรียญอะไรพวกนี้ไม่ขึ้น แต่ทีเนี้ยพอตกดึกมา เขาเริ่มกลับมานะคะ แล้วก็ ถ้าคนที่เปิดสร้างรายได้ในเนื้อหาได้แล้วอะค่ะ แล้ว กดเข้าไปดูเนาะ เป็นแนวข้อมูลเชิงลึกคล้ายๆแบบเนี้ยที่พี่เปิ้ลขึ้นให้ดู เดี๋ยวนี้มีบอกด้วยนะว่า ยอดดู ได้พันละกี่เหรียญแต่ละช่องจะไม่เหมือนกัน เหมือนของพี่เปิ้ลเนี่ยเขาก็จะขึ้นให้เห็นว่า ยอดดูเนี่ยได้พันละกี่เหรียญมีแบบใหม่มาอีกแล้วนะ แล้วก็ ของเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตั้งค่าสร้างรายได้จากเนื้อหาค่ะ เขาขึ้นโชว์ใช่ไหมว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาขึ้นโชว์เป็นสีชมพูแล้ว อยู่ๆวันถัดมาอ้าวทำไม มันกลับไปเป็นกุญแจล็อกเหมือนเดิม ถ้าที่พี่เปิ้ล คิดพินิจพิจารณายังไม่ได้ถามฝ่าย support นะคะ พี่เปิ้ลคิดว่ามันเป็นเพราะใน 28 วันน่ะ ยอดคนดูอาจจะยังไม่ถึง 20% หรือ 50% ของ 150,000 คน เขาก็เลยไปล็อกไว้ก่อน แล้วถ้าวันไหนที่เรามียอดพุ่งขึ้นมา 50% หรือว่ามากกว่านั้น ก็อาจจะขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นอีกว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะได้ตั้งค่าได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ เกณฑ์มันก็อาจจะยากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามหมื่นคน หรือว่า ยอดคนดูไม่ซ้ำกัน 150,000 ครั้งภายใน 28 วันก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อเด้อเล่นๆไปจะไหนก็ลงเฟซอยู่แล้วก็ลงไปเถอะนะลงทุกวันอยู่แล้วได้ก็ได้เป็นกำไรไม่ได้ก็รอวันมันได้ทำไปทุกวันนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งท้อเด้อมะขาม เดี๋ยวจะให้ที่คอมเมนต์แรกของแม่กอบเป็น Facebook ของแม่กอบไปซื้อได้กับแม่ประกอบนะคะ แม่ประกอบเป็นคนสีคิ้วโคราชเนี่ยแหละค่ะแม่ประกอบน่ารักมากใจดี แม่อายุเยอะแต่แม่ขยันคุณ คิดดูอายุ7โทษนะแม่ อายุ72แล้วแต่ยังสวยอยู่เลย คุณเขาดูแลสุขภาพดีมาก และเป็นผู้สูงอายุที่จิตใจดีพลังบวกมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ซื้อมะขามที่คอมเมนต์แรกไปอุดหนุนแม่กอบกันนะคะ มะขาม ฝักใหญ่มากเหลือเยอะแม่กอบบอกว่าล็อตนี้ทำเยอะมาก แกะเอง แม่แกะเองนะคะ แกะมะขามเอง แช่น้ำเกลือน้ำปูนใสอะไรพวกนี้ทำเองหมดทุกกระบวนการขั้นตอนสะอาดปลอดภัยจัดส่งทั่วไทยติดต่อแม่กอบกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ